หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะที่คอยปั่นจิตปั่นใจผู้ในหมู่ผู้โปรดทั้งหลายนะเหล่าผู้ฟังสัจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้คอยปฏิเสธปฏิฆะนะหรือเข้าใจผิดนะการใช้ญาณวิถี นะในการแทรกซ้อนแทรกแซงเข้าไปในจิตในใจ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในตัวผู้โปรดองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะแล้วก็คอยกลั่นแกล้งรังแกนะที่คอยกลั่นแกล้งรังแกผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้ออกห่างจากพระสัจธรรม นะให้หวาดกลัวการโปรดสัตว์ให้หวาดกลัวการให้การสละ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือสร้างแง่มุมในจิตในใจนะก่อให้เกิดความปฏิฆะขัดเคืองนะต่อเราผู้โปรดผู้ องค์มหาบารมีทั้งหลายนะ แล้วก็ภาคมารที่คอย กลั่นแกล้งรังแกเล็กๆน้อยๆนะแอบตีเนียนทั้งหลายนะ ด้วยกำลังบารมีแห่งองค์คุณเบื้องสูงและองค์มหาบารมีทั้งหลายในทุกภาคส่วน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารยังคงดื้อดึงดื้อรั้นปฏิเสธปฏิฆะ พยาบาทอาฆาตแค้นซ่องสุมกำลังจ้องจะเอาคืนต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่ยังคงดำเนินไปเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญกลั่นแกล้งรังแก ก่อความเดือดร้อนรำคาญปลุกปั่นยุยงโกหกตีสองหน้า สร้างความแตกแยกทำให้ผู้คนทั้งหลายต้องสับสนวกวน หวาดกลัวหวาดผวาจนออกห่างจากพระสัจธรรมการทำร้ายทำลายตัดรอนบั่นทอนรบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ ก่อให้เกิดความล่าช้าติดขัดข้องคาในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ หรือดวงจิตอื่นทั้งหลาย และขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งที่ได้เคยกระทำต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เป็นไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปาทานความอยากใหญ่ของตนเอง ความสนุกสนานคึกคะนองหรือรู้ด้วยอำนาจบาตรใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดการครอบงำการกักขังจองจำยุแยงตะแคงรั่วการเสี้ยมให้ผู้อื่นเกลียดชังหรือพร่ำบ่นกลด่าทั้งต่อหน้าและลับหลังต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์องค์ครุมหาครุทั้งหลาย การใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมอภิญญาทั้งหลายในการทำชั่วต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายการดูดพลังชีวิตการกระทำทรมานเข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหลายรวมถึงที่กระทำต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ตลอดถึงลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมตลอดจนถึงขณะจิตใดก็ตามที่คิดจะกระทำต่อภาคส่วนต่างๆ ต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีต่อการเผยแพร่พระสัจธรรม ต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระสัจธรรม ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ และทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสนับสนุนส่งเสริมกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีและสายบารมีที่พ่วงพันทั้งหลาย และทุกๆขณะจิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อพระศาสนาต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์และลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้กรรมและวิบากกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามของหมู่เหล่า ภาคมืดภาคมารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดอยู่บนสวรรค์วิมานแห่งหมู่เหล่าตนหรือหนีไปซ่องสุมกำลังก่อความปั่นป่วนจากภายนอกวัดก็ตาม ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนา ต่อหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารกลายเป็นทุกข์โทษเป็นความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดแม้ขณะจิตที่คิดจะกระทำต่อพระศาสนาก็ขอให้กลายเป็นความวิปริตวิปลาสกลายเป็นพันธนาการจองจำตีกลับสะท้อนกลับกักขังตัวมันเองในทันทีทันใดไม่ว่าหมู่เหล่าภาคมารนั้น ภาคมืดภาคมารนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมทั้งหลายจะมากจะน้อยไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจมีส่วนทั้งทางตรงหรือทางอ้อม มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนบงการอยู่เบื้องหลัง ให้คำแนะนำสะกดพวกตนเองให้กระทำแทนสะกดให้ดวงจิตอื่นกระทำแทนตนมีส่วนในความสะใจหัวเราะเยาะเย้ยก็ขอให้มีส่วนในรับผิดในกรรมนั้นๆเสมอเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าภาคส่วนนั้นจะเป็นพญามาราธิราชฝ่ายปกครองของหมู่เหล่ามาร เสนาธิการมารเหล่าอำมาตย์เหล่ามารในสวรรค์ชั้นปริมิตสวัตตี ทั้งหมดทั้งสิ้น และด้วยบารมีแห่งองคุณเบื้องสูงทั้งหลายขอให้การสะกดการจองจำและความทุกข์ทรมานนี้ คงอยู่ไปตราบนานเท่านานต่อทุกๆตัวตนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และให้บารมีทั้งหลายของเหล่าภาคมืดภาคมารที่ใช้ในการเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายใช้ในการมุ่งร้ายทำร้ายทำลาย ต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสูญสลายไปทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปจนกว่าเหล่าภาคมืดภาคมาร จะน้อมยอมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจ และน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างหมดจิตหมดใจและยอมยุติความมุ่งร้ายทำร้ายทำลาย ต่อพระสัจธรรมและองค์มหาบารมีตลอดถึงกิจการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง พันธนาการเหล่านี้ทุกเวทนาเหล่านี้จึงจะประราชนาการสลายไปหมดสิ้นไปโดยตนเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่บทอธิษฐานนี้ถูกเปิดขึ้นก็ขอให้มีผลเสมอเหมือนกันทุกๆครั้งต่อเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายโดยทั่วกัน โสโส